ประเด็นหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจนั้นก็คือกรณีของชั้นสิบสี่
อืมครับ
ที่ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่เลิกลาวาศอกนะฮะมีการยื่นเรื่องตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อาจารย์มองว่าประเด็นตรงนี้มันจะไปจบที่จุดไหนคุณทักษิณจะสามารถเอาตัวรอดจากปมชั้นสิบสี่ตรงนี้ได้ไหม
ถ้าเราดูรูปลักษณ์รูปการทางการเมืองในเวลานี้ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณมีอำนาจนะครับ
อืม ครับ
มีบารมีทางการเมืองสูงนะครับ
ครับ
จนนะครับอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีนอกกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วมันทำให้การเมืองไทยเนี่ยกลายเป็นการเมืองในเชิงโครงสร้างเป็นระบอบอำนาจนิยม
อืม
คือที่อธิบายแบบนี้เพื่อต้องการให้เข้าใจโครงสร้างก่อน ว่าโครงสร้างณเวลาเนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยมันดูเหมือนจะจะเรียกคำว่าทักษิณาธิปไตย
ครับ ครับ
คือทักษิณบวกกับคำว่าอธิปไตย คือเรานะครับประชาชนเลือกตั้งภายใต้ระบบประชาธิปไตย อำนาจเป็นของประชาชน
ครับ อือฮึ
แล้วก็เราเราก็ส่งต่ออำนาจให้กับนะครับตัวสสสสก็ไปตั้งรัฐบาลทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ
อืม
แต่ปรากฏว่ารัฐบาลชุดนี้ก็ส่งอำนาจต่อให้ใครฮะ
คุณทักษิณ
ให้คุณทักษิณนะครับซึ่งนะครับจะอธิบายยังไงแต่ผมว่าคนไทยก็รู้ว่านะใครมีบทบาทในการตัดสินใจมีบทบาทในการบริหารจริงๆนะครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บมันทำให้องค์ไอองคาพยพทั้งหมดของของโครงสร้างรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลฝ่ายค้าน นะครับสถาบันตุลาการองค์กรอิสระ พอก็จะยังไงยอมสภาพนะครับกับผู้มีอำนาจคือยอมรับสภาพก็คือโครงสร้างเป็นอำนาจนิยมนั้นนะครับอธิบายง่ายๆคือใครมีอำนาจก็จะสามารถควบคุมกลไกเหล่านั้นได้
ครับ อืม
พอเป็นแบบนี้ปั๊บเรื่องชั้นสิบสี่นะฮะถึงแม้ว่าจะมีนะฮะกระบวนการนิติสงครามมีผู้ร้องรายวัน ให้ร้องวันเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ได้ให้ร้องวันนักขัตหยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยก็ได้แต่ผมเชื่อมันกระบวนการภายใต้โครงสร้างเนี่ยจะมีการยื้อออกไป
ครับ ครับ อืม
อย่างเช่นนะล่าสุดนะฮะปปชเองก็ตั้งกรรมการนะครับคณะกรรมการอนุกรรมการในการที่จะติดตามตรวจสอบก็แสดงว่าการติดตามตรวจสอบคือการยื้อเวลาออกไป
ครับ
ยื้อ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 ออกไปจนอายุความมันหมด
อือฮึ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วในหลายๆกรณีนะครับว่าตราบใดคนที่มีอำนาจนะครับและมีอำนาจสูงแบบนี้กระบวนการกลไกนะครับของสถาบันองค์กรต่างๆภายในรัฐเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ครับ
อืม
ผมมั่นใจนะเรื่องสิบชั้นสิบสี่เนี่ย <coughs> ถึงแม้จะเป็นจุดที่ทำให้คุณทักษิณนะครับอาจจะกลับไปติดคุกได้
ครับ
เพราะว่าถ้าชั้นสิบสี่นะกระบวนการที่มีอยู่เนี่ยทำงานจริงๆนะ มันไม่ใช่แค่ทำให้คุณทักษิณกลับไปติดคุกนะ มันทำรัฐบาลล้มคลืนลงมาเลยฮะ
อืม
ซึ่งมันจะกระทบกับชนชั้นนำหลายฝ่ายมากเพราะฉะนั้นในโครงสร้างแบบนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณทักษิณนะครับจะอยู่รอดกระบวนการกลไกที่จะใช้นิติสงครามกับชั้นกับชั้นสิบสี่เนี่ยจะถูกลากยาวออกไป
ครับ ครับ
นะครับจนกว่าคดีความนั้นหมดอายุในท้ายที่สุดครับ
ที่สุดแล้วก็จะไม่กระเทือนกับคุณทักษิณเรื่องนี้จะไม่กระเทือนกับรัฐบาล
ครับเพราะว่าถ้าถ้ากระเทือนกับคุณทักษิณเมื่อไหร่นะฮะมันไม่ใช่แค่คุณทักษิณที่ต้องกลับไปติดคุก
เออ ครับ
แต่มันทำให้โครงสร้างอำนาจนิยมหรือระบอบทักษิณาธิปไตยเนี่ยมันล้มคลืนลงมา
เออเออ
รัฐบาลก็ล้มนะดีไม่ดีนะฝ่ายค้านก็ล้มด้วย
ครับ อ่า